สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม เอาคลิปนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนส่อง
จ้า
เออเห็นหลายท่านหลายคนนะครับ ถามหาว่าบุญนำโชคไปใส่นะครับ
<laughs>
ช่วงนี้ยากหลายคุณพ่อคุณแม่ ยากหลายเนาะอ่า นอนนะนะนอนหลายนะ
โมแมนช่วงนี้ฉันเห็นเธอกำลังเตรียมตัวสิรับงานแม่นบ่
แมนแมนเตรียมตัวรับงานเครื่องเสียงเนาะ
โอ
วงดนตรีเค้รื่องเสียง
ค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะที่เป็นบุญเป็นงานจังใดก็เรียกใส่ทั้งบุญนำโชคได้เด้อ
แม่นจ้า
อ่าบ่ว่าสิติดต่อมาทั้งบุญนำโชคก็ดีนะครับ หรือว่าสิติดต่อไปทั้งนบุญผ้าด้วยก็ดีนะครับ
ค่ะ
ก็คือไปนำกันนั่นละ
แม่นจ้า
อ่าช่วงนี้ก็ซ้อมเสียงเนี่ย
บ่น่ะ
เออสิเป็นนักร้องนี่บัดนี้
<laughs> เธอน่ะบ่
แมน
โอ้ย
อืม
จำเนื้อได้อยู่บ่หั่นนี่
ห่วยจำเนื้อบ่ได้จังไดเป็นนักร้องมันต้องจำได้แหล้วเนาะ
โอ้เอาเอาผู้ใดอยากฟังเสียงบุญนำโชคก็ต้องติดต่อมาจ้างก็สนะจังสิได้ฟัง
เออ แมนแมน
บ้ยจะเป็นหมอลำใหญ่ <laughs> เอาคลิปนี้เฮาสิมาเว้าอีหยังสู่คุณพ่อคุณแม่ฟังก่อน
สิมาเว้าเรื่องความฝันของพอพ่อเถียงนาเฮี้ยน
แม่นค่ะ
อ่า งวดที่แล้วเป็นจังไดก็เป็นฝัน
มันฝันเห็นหัวป่า
เออ
คือมีแต่หัวน่ะเห็นบ่เธอเบิ่งดู
อืม
ห้าหกคักแน่บ่
โอ้คือแม่นแท้
<laughs> อันละ
เออ
บ่ฉันได้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ว่า
อืม
อ่า ความฝันของพ่อนี่เฮาต้องจับจุดที่แบบอหย่างเด่นๆน่ะนะสิตีเอาเลยคือถ้าไปสิเอาตัวเลขไปเมื่อยไปแล่นเนี่ย
อ่า
จับความฝันให้ถือว่าอันใดมันเด่นพ่อเห็นปลาบ่มันสิมีเจ็ดเออหรือว่าพ่องวดเมื่อกี้นี่พ่อเห็นหัวปลา
อ่า
เอฟ ซี ก็ตีกันมาหลายอยู่นะคะ เอาหัวก็เป็นห้าเป็นหกดินะคะ
เออ
แต่ก็บ่
แม่นหัวอยู่บ่
แม่น
เธอเธอคือว่านี่สนะเป็นอิหยังก่อนล่ะเป็นฟังฟังตั้งหัวบ่ป่ามีเครื่องหนึง
แม่น ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าส่วนเครื่องหนึงนี่เป็นฟังตั้งหัวติ
ถูกต้องค่ะหันล่ะ
โอ้โอ้อ่าเอา
เอฟซี เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาไปจับใส่ตัวอื่นบ่หรือเอาไปเมื่อยไปแล่นบ่ฉันก็บ่แน่ใจนะคะ
อืม อืม
อ่ะแต่ว่างวดนี้นะคะเพิ่นถามกันต่องวดแล้วก็สิมีผู้ใดอยู่ตัวเพิ่นจังถามหาความฝันพ่อเถียงนาเฮี้ยน
ก็อ่าสิว่าจังใดล่ะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนเนาะเพิ่นก็สิเอาความฝันของพ่อนี่ล่ะไปเปรียบเทียบใส่กับเลขเจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ แม่นจ้า
อืม เลขที่มีเลขที่จับไว้เลขที่ซื้อไว้
ค่ะ
ลอตเตอรี่ที่หาไว้นั่นล่ะ
ค่ะ
เอาความฝันของพ่อนี่ไปพิจารณาใส่
อ
นั่นนะว่า
ื ม
อ่ามันมาแนวทางเดียวกันบ่หยังจังซี่
อ๋อเนาะการเบิ่งแนวทางก็สิประมาณนั้นล่ะ
นะครับอืม
ที่จริงแล้วเราควรสิมีตัวเลขที่มักในใจ เออ มาเบิ่งมาหาแนวทางนี่คือเพิ่มความมั่นใจให้เจ้าของ
แม่น แม่น
เอาแล้วงวดนี้พ่อฝันไป
พ่อฝันแล้วนะครับจริงๆบุญนำโชคก็ได้ความฝันพ่อมานี่ประมาณ หกเจ็ด มื้อแล้วล่ะ
ค่ะ
อ่าได้มา หกเจ็ด มื้อแล้วแต่ว่ายังบ่มีเวลา
อืม
นะครับยังบ่มีเวลามาอ่าเว้าให้ฟัง
ค่ะ
อืม
เซียนส่องกะบ่กล้าเอามาเว้าเพราะว่าทางว่า เอฟ ซี คิดฮอดบุญนำโชคหลายอยากให้มาออกกล้องนะคะหนูก็เลยว่าอ้าเดี๋ยวถ้าให้บุญนำโชคว่างก่อนละกันเดี๋ยวสิให้เพิ่นน่ะมาเว้าความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนสู่ฟังเพราะว่าให้เพิ่นเว้าเนี่ยอู้ยว่าแม่นไปฝันเองผู้ดิบุญนำโชคหั่นน่ะเออคุณพ่อคุณแม่มักซั่นนี่พอได้หัวนำว่าซั่นฉันก็เลยถ่ายเธอมาเออถ่ายทอดให้ฟังนี่ล่ะ
อืม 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 เอา
ค่ะ
จัดให้คุณพ่อคุณแม่สำหรับงวดนี้เนาะอ่าจากที่ไปถามมาเนาะคุณพ่อคุณแม่พ่อเพิ่นฝันบ่ยาวดิอ่าเพิ่นฝันว่าสั้นๆว่าซั่น
<laughs>
<laughs>
ซ้ำนั่น
เออพ่อบอกว่าฝันบ่ยาวดิบุญนำโชคว่าซั่นงวดนี้ฝันว่าสั้นๆว่าซั่น
<laughs>
เอ้ามันสิตีเป็นเลขตัวใดล่ะว่าซั่น
อ้าวเว้าไปว่าสิถือให้อีหลีอยู่นี่อ้าว
เว้าเล่นเว้าเล่นเออ
ค่ะ
อันนี้พ่อเพิ่นฝันว่าอ่าเพิ่นย่างลงไปให้นาเพิ่น
ค่ะ
นะครับเพิ่นย่างลงไปให้นาบัดนี้มีน้ำอ่าเหมือนน้ำแบบว่าน้ำท่วมนะคุณพ่อคุณแม่
อื
น้ำก็ลวง
ม
ไหลลัดให้นาเพิ่นมา
อืม
นะครับน้ำก็ประมาณเที่ยงหน้าแข้งนี่ล่ะ
อ๋อ แต่ว่ามันท่วมไร่นาเพิ่น
อืม แม่นท่วมให้นาแต่ว่าน้ำใสดีดีว่าซั่นพ่อว่า
ค่ะ จ้ะ
อ่าน้ำใสดีดีบัดนี้อ่าอ๋อต้องบอกก่อนว่าเพิ่นลงไปนี่เพิ่นลงไปกับญาติเพิ่นเด้ออ่าเพิ่นเพิ่นลงไปนาเนี่ย
ค่ะค่ะ
เพิ่นลงไปกับญาติเพิ่นอีกสามคน
อืม
อ่า ร่วมพ่อนี่เป็นสี่คน
เนี่ย
บัดนี้
อ่ะ
อ่าปิงว่าซั่นมันมีปิงอ่าสิเอิ้นว่าปิงหยังล่ะอ่าปิงปิงปิงข้าวใหญ่คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ภาษาไทยก็ปิงควายนั่นล่ะ
โอ้
เออปิงข้าวใหญ่อ่ามันมากัดพ่อนะครับกัดขา
จ้ะ
อ่ากัดขาแต่มันมาเป็นคู่อ่าพ่อว่ามันมาเป็นคู่
เออ
อ่าจังญาติพ่อจังซี่เคลียร์ขึ้นมาจากน้ำจังซี่เคลียร์ขึ้นมาทีละคู่
เออ
อ่าเคลียร์ขึ้นมาทีละคู่ทีละคู่
ปิง
อ่า
แต่ว่ามันเป็นปิงคู่
อ่าโอ้ยปิงปิงคู่
<laughs> เอ้าสิให้ว่าจั่งใดซั่นน่ะ
อ่ามันมาเป็นคู่
อ๋อ ก็คือมันความหมายพ่อน่ะมันแปลก
อ่า ไม่
มันแปลกว่าเป็นหยังอั่นเห็นมันก็คือเห็นเทื่อละสองโตอิหยังซี้บ่
อ่า เออ
เคลียร์ขึ้นมาก็คือเคลียร์ขึ้นมาพร้อมกันได้สองโตคือกันจั่งซี้บ่อ๋อ
แมนแมนแมนนานาสิประมาณนั้นพ่อว่า
โอ
แต่อาจ้สิเป็นปิงเข็มหรือปิงควายนะแต่แต่ก็คือสิบ่แม่นปิงคู่ล่ะคุณบอกคุณแม่
<laughs>
งงบ่เดี๋ยวนี้ เริ่มงงแล้วดิคุณพ่อคุณแม่เริ่มงงแล้วดินี่
อื มอ่ะ
อืม
สิว่าจังใดดี แต่ว่าที่หลักๆก็คือถ้าให้ฉันจับเนาะ
อืม
อ่า จุดที่ชัดเจนที่สุดในฝันนี้ในงวดนี้
อ่า
แปดบ่ปิง เอ้ยบ่แม่นแปดปิง
อ่า
ก็คือจับจุดก็คือปิง
อ่า
แล้วก็น้ำท่วม น้ำไหล
อืมอ่าแมนแมนประมาณนั้น
เออ
อ่าปิงสิเป็นหยังอ่าปิงบางคนเป็นหนึ่งดิอ่าบางคนเป็นสองสามสี่หยังก็แล้ว
<laughs>
เขาเอิ้นว่า <laughs> เขาเอิ้นว่านี่เขาเอิ้นว่าแล้วแต่อ่าผู้ฝัน
คือสิหลายโตแท้ ค่ะค่ะ
อ่าแล้วแต่ผู้ฝันอ่าแต่ส่วนมากคำว่าปิงนี่มันก็เป็นแปดนั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่
อืม ประมาณนั้นค่ะ เออ
อ่าปิงมันเป็นแปดแต่มันแปลกว่ามันมาเป็นคู่อ่ามันมาเป็นคู่มันสิเป็นหยังอ่ะแต่ว่าปิงมันเป็นตัวยาวๆดิ
ค่ะ
อ่ามันมาเป็นคู่
โอ้
อ่ามันสิเป็นหยัง
มันเป็น เออน่ะ
อ่าเป็นเป็นแปดแปดบ่ฮึฮึเลขสิเบิ้ลบ่ฮึคุณพ่อคุณแม่งวดนี่
เออเนาะเป็นไปได้อยู่เดะบุญนำโชค
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับสอง
เพราะว่ามันหามมาหลายงวดแล้วเดะ
อืม อืม
หกหกสองหกหกห้าแม่นบ่
อ่า
บ่แน่นะ เออหกหกศูนย์ผุนเริ่มตั้งแต่หกเออหกศูนย์หกมาแม่นบ่ไล่ลงมาก็คือเป็นหามหมดเลย
อ่า อ่า
บ่แน่งวดนี้อาจสิเป็นเบิ้ลก็ได้ดิ
บ่แน่บ่แน่เลขงวดนี้
อื
นะครับน่าสนใจนะครับอ่าถ้าเบิ้ลคือสิเบิ้ลหยังท่อนล่ะ
ม ค่ะ
อืมเว้าถึงมันก็บ่ได้เบิ้ลโดนแล้วดิคุณพ่อคุณแม่
แม่นจ้ะ
เลขรัฐบาลไทยเฮาเนี่ยบ่ได้เบิ้ลโดนแล้วสิเป็นไปได้บ่ว่างวดมื้ออื่นนี่มันสิเบิ้ล
อืม
อย่าลืมติดไว้เด้อเธอเลขเบิ้ล
เอาตัวใดดีล่ะเรา
มันก็ไล่รวดตั้งแต่
โอ้ไล่เบิ้ลเลยบ่
อ่า
อุ้ย
ไล่รวดตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ฮอดเก้าเก้าพุ่น
แม่นบ่
อืม
เออ
คันมาเบิ้ลก็บ่ถูกจักสิว่าจังไดล่ะคันไล่ไว้ปานนั้น
<laughs>
อืม
เออคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นจังไดค่ะสำหรับความฝันอะให้บุญนำโชคสรุปสั้นๆ
นี่ล่ะ
แบบง่ายๆ เมื่อกี้อาจจะงงๆแน่นะคะสรุปให้
อืม อืม
เอฟ ซี ฟังอีกจักรอบแน่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณาอีกรอบ
อืมก็คือเนาะเอาเอาให้เข้าใจง่ายดีกว่า
ค่ะ
นะครับสำหรับความฝันของพ่อเนาะพ่อฝันว่าพ่อลงไปให้หน้าเนี่ยกับญาติเพิ่นนะครับอ่าประมาณสี่คนร่วมพ่อเนี่ย
ค่ะ
บัดนี้ก็คือน้ำน่ะมันไหลไหลลัดให้หน้ามานะครับน้ำใสๆนี่ไหลลัดให้หน้ามาบัดนี้แนมลงไปในน้ำนี่เห็นปิงนะครับ
อ่า ค่ะ
ปิงลอยมาเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่นะครับผม
อืม
บัดนี้มากัดขาพ่อนี่คู่หนึ่งนะครับผมมากัดขาพ่อคู่หนึ่งพ่อเลยเอาไม้เคลียร์ออกนั่นล่ะ
ค่ะ อื
อืมนั่นล่ะประมาณนี้
ม ก็คือสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะคะอ่ะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะเป็นเลขตัวใด
แมน
อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ
อืม อืม
บางท่านบางคนนี่โอ้ยประสบการณ์หลายดิ ฟังปุ๊บนี่ตีได้ปั๊บเลยนะคะ
อืม
งวดนั้นแม่ก็ฝันสิล่ะ ออกตัวนี้เลย
อืม
ฝันยามใดออกตัวนี้ทันทีอ่ะ
อืม
นั่นล่ะหนูสิได้ไปจอบอ่านความหมายฮะ
แม่น
สิได้ไปลอกการบ้าน เอฟ ซี แน่จักหน่อยนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์มากกว่าเนาะ
ครับ อืม
อ่ะคลิปนี้นะคะกะได้เอามาถ่ายทอดสู่ฟังเกือบแม่นบ่ได้นะคะ เอฟ ซี ถามกันมาแตะโดนแล้วเจนซองกะจักสิว่าจังใดนะคะมื้อนี้ก็ได้รู้พร้อมกันนะคะ
ครับ
จังใดกะขอให้ทุกท่านทุกคนตีให้เก่งตีให้ถึกแล้วกันงวดนี้นะคะ
แม่น
กับบ่แน่อาจจะเป็นคือบุญนำโชคว่าก็ได้เลขงวดนี้อาจจะเบิ่นก็ได้ดิเออ
คิดว่า คิดว่ามักนำอยู่
โอ้ คือสิมาอันนั้นของฉันอีกจ้าฉันตามมาสามเดือนแล้วมันบ่มานี่
เลขหยัง
หนึ่งหนึ่งของฉันเด้
อืม
ตอนฉันน่าสิเศร้าตามแล้วล่ะมันนานมากโหดมันเบิดทุนแล้ว
อ้าว คันเซาตามนี่ส่วนมาก อ่า ถ้าในกรณีจั่งซี้คันเซาตามเลขนี่ มันมาหลอยออกแล้วเดะ
ปั๊บแปบโหลดติโอ
เออ ตามไว้คือเก่าหั้นล่ะ
้
แต่ว่า อ่า อย่าใส่หลาย
ค่ะ
อ่า ตามไว้ติดพอได้ลุ้น
อ
คุณพ่อคุณแม่
ืม
อืมอ้าวก็ชัดเจนตั่ว
อืม ค่ะ
สำหรับความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนนะครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจเบิ่ง
ค่ะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
แมนค่ะ
นะครับ เออ ลองเบิ่งเนาะ เอาสำเนียงตัว
ค่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนจะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าคลิปหน้าหนูยังมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่วันนี้วันที่สิบห้าแล้วห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวนะคะโค้งสุดท้ายนี้มีแต่ที่เด็ดเลยคุณพ่อคุณแม่
ครับ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ